พวกเราต้องตั้งสัจจะดังนี้ นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเป็นล้านล้านพระองค์ประทับอยู่ต่อหน้า นั่งอยู่บนบัลลังก์ เป็นแก้วใสประกายพฤกษ์สว่างไสว พวกเราพนมมือคุกเข่า ตั้งสัจจะต่อหน้าพระองค์ว่า ข้าแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้ดูจิตจะเห็นความคิดนึกอารมณ์แม้แต่อาการรับรู้นี้ เป็นธรรมชาติไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ไม่มีตัวไม่มีตนอยู่จริง ข้าพเจ้าจะไม่ยึดมั่นถือมั่น ในการปรุงแต่งใดๆจะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อแจ้งในธรรมแล้วจะนำความรู้นี้ถ่ายทอดแก่ลูกหลาน และคนรู้จัก จะสอนให้เขาตื่นรู้อยู่ภายใน อย่าไหลยึดความคิดนึกอารมณ์แม้แต่อาการรู้เพราะนี่คือการเกิด เราจะไม่ยึดสิ่งใด ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาธุ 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 เมื่อพวกเราตั้งสัจจะแบบนี้ด้วยหัวใจนะ ให้ตั้งด้วยหัวใจของพวกเราด้วยความเด็ดเดี่ยวว่าเราจะ ตื่นรู้อยู่ภายใน เห็นขันธ์ห้านี้เป็นอนัตตาอย่างที่อธิษฐาน จะไม่เกิดอีก เมื่อจิตตั้งเด็ดเดี่ยวแบบนี้ ก็ทำตามสัจจะแค่นั้นเอง